การงานอาชีพ
การประดิษฐ์เรือลำน้อยพลังหนังยาง วัสดุอุปกรณ์ 1. ขวดน้ำพลาสติกขวดเล็กจำนวน 1 ขวด 2. ตะเกียบไม้ 1 คู่ 3. ไม้ไอศกรีม 4. ยางรัด 5. เทปใส 6. สีอะคริลิก 7. ของตกแต่ง ขั้นตอนการประดิษฐ์ 1. ตัวเรือนำยางรัดรัดขวด ใช้ยางรัดทั้งหมด 6 เส้น ด้านบน 2 เส้น กลาง 2 เส้น ด้านล่าง 2 เส้น 2. เสียบตะเกียบไม้ที่ด้านข้างขวดทั้งสองด้าน แล้วใช้เทปใสพันทับยางรัด เพื่อยึดตะเกียบติดแน่นกับขวดพลาสติก 3. ใบพัด นำไม้ไอศกรีม 2 แท่งประกบเข้าด้วยกัน ใส่ยางรัดเข้าไปตรงกลางของไม้ไอศกรีม ยึดด้วยเทปใสทั้งหัวท้าย พยายามให้ยางรัดอยู่กึ่งกลางของไม้ไอศกรีม 4. นำยางรัดของใบพัดมาคล้องตรงส่วนปลายตะเกียบไม้ที่ส่วนท้ายเรือ 5. ตกแต่งตัวเรือด้วยสีอะคริลิก และของตกแต่งต่างๆตามชอบ วิธีเล่น หมุนใบพัดเรือลำน้อยพลังหนังยาง แล้วนำไปวางไว้บนน้ำ เรือจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ยิ่งหมุนหนังยางเยอะ เรือก็จะแล่นได้นาน